หมายถึง stop บทเพลงอะหรือว่าฟ้าไม่ได้คิดให้เราเป็นเพื่อน ผมวาดหวังว่ามะหมู่และพวกนกนกจะผูกไมตรีกันได้ แต่เรากลับมองข้ามมิตรภาพที่เริ่มด้วยความไว้ใจโอ้
คุณเรกคุณฉีกหน้าไม่ใช่แค่ตัวเองแต่ทั้งชุมชนชาวนกของเรา
ผมว่าตรรกะคุณเพี้ยนแล้วจะพูดว่ากู้หน้าแต่ผิดเป็นฉีกหน้าใช่ไหม
อุตส่าห์ส่งไปบำบัดให้หายจากปัญหาอารมณ์รุนแรงแบบนี้คงต้องเพิ่มเวลาบำบัดอีก
ไม่เอา
อย่าสร้างปัญหาให้อคันตุกะผู้ทรงเกียรติอีกเพื่อนหมูพวกเรายินดีอย่างยิ่งที่จะชมโชว์คาวบอยของคุณ
ขอบคุณ ซึ้งใจจริงๆ
มาเลยทุกคนตบมือไปพร้อมกัน
เย้เชิญเลยเอาที่สบายใจแล้วกัน
ไปคนเดียวมาแล้ว
It's crazy that we're standing.